อ๋อ อ๋อน้องร้องเพลงเหรอ อ๋อ จริงเหรอคะ ร้องเพลงอะไร เพลงแอะ ร้องเพลงกับพ่อเหรอ โอ้ นั่นร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเลยร้องเพลงให้ฟังโอ้ อ๋อเหรอ โอ้ร้องเพราะจังเลย นี่ร้องให้ฟังใหม่สิ เอาใหม่สิเอาใหม่เออ วันนั้นน้องร้องเพลงในรถกับพ่อใช่ไหม ฮะ ร้องเพลงกับพ่อใช่ไหมครับ อ๋อสนุกไหมล่ะ สนุกไหมครับ อ๋อสนุกเหรอ เก่งจังเลยเนี่ย อืม อ๋อ วันนี้น้องอารมณ์ดีจังเลย เออยักคิ้วด้วยนะ เก่งจังเลยครับ ไหนร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเด้อ ร้องเพลงให้ฟังใหม่เด้อ ไหนล่ะ ร้องเพลงสิ เราไปอาบน้ำไหม อาบน้ำกันไหมครับ เราอาบน้ำกันไหมครับ เอาไหม อาบน้ำไหม